สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับข้าวครัวกับ NaiKaiDang ผู้ชายแหลงกลางนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปหลายวันนะครับ เนื่องจากว่ามีภารกิจส่วนตัวนะฮะ วันนี้กลับมาพร้อมกับยำหมูที่ทำให้คนเหลิงนั่นก็คือยำหมูยอครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเขาทำกันอย่างไรอร่อยแค่ไหนนะครับ ตามกันไปเลยครับ วัตถุดิบก็จะมีดังนี้นะครับ ก็หมูยอนะครับเขาเรียกว่าหมูที่ทำให้คนเหลิงนะครับ คือหมูยอนะครับ แล้วก็พริกขี้หนูตำหยาบๆนะครับหมูบดหรือหมูสับนะครับ แล้วก็มีมะนาวนะครับ ย้ำนะครับมะนาวต้องเป็นมะนาวสดเท่านั้นนะครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ หอมใหญ่นะครับ แล้วก็มะเขือเทศนะครับ แล้วก็ใบตั้งโอนะครับ ส่วนบางท่านก็อาจจะใส่นะครับ น้ำกระเทียมดองนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยผมไม่ชอบน้ำกระเทียมดองผมเลยไม่ใส่นะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราจะต้องเอาหมูเนี่ยไปรวนให้มันสุกก่อนนะครับ โอเค เราพอน้ำเดือดเสร็จนะครับ เราก็หมูใส่นะครับ เราเอาหมูมารวนให้มันสุกนะครับ ครับยำหมูยอก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับทำกินก็ได้ทำขายก็ดีนะครับ หรือเป็น กับแกล้มก็ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับ อันนี้ เวลาหมูมารวนผมจะใส่เกลือไปนิดหนึ่งนะครับ เพื่อว่าไม่ให้หมูมันจืดนะครับ พอหมูสุกก็ใช้ได้ครับ ส่วนหมูยอนะครับ เราก็มาหั่นแล้วเสร็จหั่นเสร็จเดี๋ยวเราก็เอาไปลวกนะครับ ส่วนหั่นก็แล้วแต่ความถนัด ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ ว่าจะหั่นแบบไหนนะครับ ส่วนผมก็หั่นตาม ฝั่งนี้ปกติ ผมจะหั่นสองแบบนะครับ วันนี้นะครับ หมูยอ สี่ซีกนะครับ นี่หั่นอีกแบบหนึ่ง โอเค นะครับ อันนี้บอกแล้วว่าอยู่ที่ใครจะ ทำแบบไหนนะครับ ได้ทั้งหมดนะครับ หั่นเสร็จเดี๋ยวเราเอาไปลวกนะครับ ครับ หมูยอที่เราหั่นเมื่อกี้นะฮะเราก็เอามาลวกนะครับ โอ้ร้อนนะครับ ไม่ต้องลวกนานนะครับ เพราะว่าหมูยอมันจะสุกของมันอยู่แล้วนะครับ พอมันนิ่มใช้ได้แล้วนะครับ โอเคครับเมื่อเครื่องปรุงทุกอย่างเรียบร้อยนะครับหมูเราก็ไปรวนมาแล้วนะครับหมูยอเราก็ลวกมาแล้วนะครับส่วน หอมใหญ่ก็หั่นเรียบร้อยนะครับมะเขือเทศก็หั่นเรียบร้อยนะครับพริกขี้หนูก็โขลกเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เรามาปรุงกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเราใส่น้ำตาลปี๊บก่อนเดี๋ยวน้ำตาลปี๊บมันจะ ไม่ละลายนะครับเดี๋ยวจะเป็นก้อนแล้วก็ มันจะหวานอยู่บางส่วนนะครับ น้ำตาลปี๊บก็ใครใส่มากใส่น้อยก็อยู่ที่ว่า ใครชอบหวานไม่ชอบหวานนะครับ แล้วก็ ใส่น้ำปลานะครับแล้วก็ใส่น้ำมะนาวนะครับ ใส่ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยปรุงนะครับ แล้วก็ผมใส่เกลือนิดหนึ่งนะครับ น้ำปลามันจะทำให้หอมนะครับแต่เกลือเนี่ยมันจะทำให้รสชาติมันนัวขึ้นนะครับ เพราะนั้นผมจะใส่ทั้ง น้ำปลาและก็เกลือ <coughs> ที่เราต้องใส่น้ำตาลปี๊บลงไปก่อนนะครับเพราะว่า เห็นไหมครับว่ามันคนแล้วมันละลายยากน้ำตาลปี๊บ แต่ใครที่ไม่มีน้ำตาลปี๊บก็สามารถใส่น้ำตาลทรายก็ใส่ได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าน้ำตาลทรายรสชาติมันจะ เขาเรียกไงมันอาจจะแข็งๆนิดหนึ่ง นะครับน้ำตาลปี๊บมันจะออกนัวๆกว่า เราคนให้จนละลายนะครับแล้วเดี๋ยว กลิ่นเริ่มหอมแล้วนะครับ ยำหมูยอเป็น อาหารที่ทำง่ายๆนะครับเขาเรียกว่าทำกินก็ได้นะครับส่วนจะทำขาย ก็มีกำไรนะครับ <coughs> ส่วนจะทำเป็นกับแกล้มก็ยิ่งดีใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตชิมก่อนนะครับ ขอน้ำปลาอีกนิดนะครับ น้ำยำสูตรที่ผมทำนี่นะครับก็สามารถเอาไปยำอย่างอื่นได้นะครับรสชาติจัดจ้าน ทำกินได้ทำขายดี <coughs> พอเราได้น้ำยำนี่เสร็จทีนี้เราใส่หมูลงไปนะครับ ใส่หมูที่เรารวนในเมื่อกี้นะครับ ขออนุญาตชิมอีกทีนะครับเพราะว่าเมื่อกี้หมูเนี่ยมันเราใส่มันจะมีน้ำลงไปด้วย รสชาติโอเคใช้ได้ครับ พอเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่ นี่พระเอกของเรานะครับหมูที่ทำให้คนมันเหลิงนะครับก็คือหมูยอนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็ใส่นี่นะครับ หอมใหญ่กับ มะเขือเทศที่เราหั่นแล้วนะครับ แล้วก็คลุก ใครที่อยู่ข้างๆบ้านผมนะครับก็ แวะมาทานกันได้นะครับ ยำหมูยอสูตรนายไข่แดงผู้ชายแหลงกลางนะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่ นี่นะครับ ตั้งโอลงไป นะครับแล้วก็โรยหน้านิดหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วครับ ยำหมูที่ทำให้คนเหลิงนะครับหรือยำหมูยอนะครับเมนูง่ายๆทำกินก็ได้ทำขายก็ดีทำเป็นกับแก้มยิ่งดีใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับ ถ้าได้เบียร์สักขวดยิ่งดีนะครับ ขึ้นไปลง โอเคครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้YouTube ช่องนายไข่แดงผู้ชายแหล่งกลางด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ